กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะคะลงพื้นที่ไปตรวจปฏิบัติราชการและก็ประเมินผลการปฏิบัติงานในพื้นที่ของชลบุรี พลตรีรัชพลบุญวัฒนกุลผู้ช่วยเจเลกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรลงพื้นที่ตรวจการปฏิบัติราชการและประเมินผลการปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชลบุรีพร้อมทั้งร่วมประชุมรับฟังติดตามแผนงานการดำเนินงานและโครงการตามยุทธศาสตร์ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่ได้ปฏิบัติในรอบปีและติดตามสถานการณ์ที่อาจจะก่อให้เกิดภัยคุกคามด้านความมั่นคงสร้างความเข้าใจกับประชาชนให้ตระหนักในหน้าที่ที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์สร้างความปรองดองของคนในชาติรวมทั้งให้คนในชาตินั้นได้มีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆโดยผู้ช่วยจเรกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะคะได้เข้ารับฟังสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาทั้งนี้ทางด้านผู้ช่วยจเรนะคะได้ รับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะแล้วก็วิธีการแก้ไขการปรับปรุงงานให้กับทางคณะกอรมน และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ